ไม่ได้ ไม่ได้หยิบมาไม่ได้หยิบมาไม่ได้หยิบมา มีประชากรทั้งหมดนะครับมี148ครัวเรือนนะครับมีจำนวนประชากรทั้งสิ้นก็329 29คนนะครับเป็นชาย147นะครับผู้หญิง182นะครับ ส่วนใหญ่นะครับก็จะเห็นมีบ้านเรือนอยู่นะครับส่วนใหญ่ก็จะเป็น ประชากรแฝงนะครับเป็นบ้านเช่านะครับเป็นส่วนใหญ่นะครับ ในพื้นที่นี้นะครับก็ มี <coughs> คลองชลประทานนะครับ หนึ่งฝั่งซ้ายนะครับที่ ไหลมาจาก บ้าน
ใช้เมาส์ชี้เลยใครช่วยหน่อย
ไผ่ล้อม บ้านไผ่ล้อมนะครับ
ออกไหมเมาส์ออกไหม
คลองชลประทานบ้านไผ่ล้อมนะครับไปสิ้นสุดที่อำเภอท่าเรือนะครับผ่านพื้นที่หมู่ที่1นะครับ ของ บ้าน ตำบลดอน ลืม ดอนย่านางนะครับ ที่มีแม่น้ำไหลผ่านนะครับก็ ระยะทางก็ ประมาณ10 กิโลนะครับที่ไหลผ่านนะครับ ทีนี้ ส่วนหมู่ที่1นะครับไม่มีวัดนะครับวัดก็จะอยู่ พื้นที่ติดกับ หมู่ที่1นะครับ เป็นของหมู่ที่2นะครับหมู่ที่1ก็ไม่มีคำบรรยายตรงเรื่องวัดนะครับ ส่วน <coughs> ประชากรก็ ส่วนใหญ่ก็ทำการเกษตรเล็กๆน้อยๆเป็นพืชผักสวนครัวเป็นส่วนใหญ่นะครับแล้วก็รับราชการ นะครับแล้วก็ค้าขายไม่มีอะไรที่แบบแตกต่างจากชุมชนอื่นนะครับ ของส่วนการ ส่วนกลุ่มอาชีพนะครับก็จะมีกลุ่มอาชีพ นะครับ ทางหมู่ที่1ก็จะมี ศูนย์นะครับเป็นศูนย์ของชุมชนนะครับที่หลายกลุ่มหลายอาชีพนะครับ มารวมกันนะครับตั้งเป็นศูนย์เป็นสถานที่รวบรวมเช่นกลุ่มอาชีพ กลุ่มค้าขายกลุ่มอะไรต่างๆก็จะมารวมกันอยู่ที่นี่นะครับก็ ไม่ของ พื้นที่ก็จะมี เดี๋ยวนะครับจะมีกลุ่มที่อยู่ในนี้ก็สีเหลืองนะ <laughs> สีเหลืองเหลืองเหลืองนะครับครับมองไม่เห็น อ๋อครับก็จะมีกลุ่มจักสานนะครับที่อยู่ในกลุ่มหมู่ที่1นะครับก็จะ <coughs> มารวมกันตัวกันที่เนี่ยนะครับเพื่อทำกลุ่มอาชีพต่างๆ ตรงนี้ก็ของ การที่เดินสำรวจนะครับ ก็จะมีอยู่ประมาณนี้นะครับเพราะว่าเดินไม่ได้มากเท่าไหร่นะครับก็ ของ การเดินสำรวจแผนที่เดินดินก็จะมีเท่านี้นะครับ ครับขอบคุณครับ นี่เป็นของใครจ๊ะ
ค่ะในส่วนของประวัติศาสตร์ชุมชนบ้านตะโกหมู่ที่1นะคะตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันนะคะก็ได้ข้อมูลมาจากท่าน อดีตกำนันนะคะท่านอดีตกำนันก็ ตั้งแต่พ.ศ. 2367นะคะถึง 2394นะคะก็ มีชาวเวียงนะคะชาวลาวเวียงนะคะอพยพมาตั้งถิ่นฐานนะคะในช่วงรัชกาลที่2นะคะเป็น ชาวลาวนะคะแล้วก็สอบถามเพิ่มเติมก็คือชุมชนตรงนั้นนะคะจะ ใช้ ภาษาลาวนะคะหรือภาษาอีสานนะคะแล้วก็พ.ศ. 2435นะคะชุมชนก็ได้เริ่มนะคะประกอบ พิธีกรรมทางศาสนานะคะที่วัดตะโกนะคะซึ่งวัดตะโกก็จะอยู่ในพื้นที่ของหมู่2นะคะหมู่1จะไม่มีวัดนะคะก็เริ่ม สร้างวัด นะคะแล้วก็ชาวชุมชนของหมู่1นะคะก็จะไป ประกอบศาสนพิธีนะคะที่วัดตะโกนะคะ เมื่อปีพ.ศ. 2479นะคะ ก็เริ่มก่อตั้งนะคะเป็นตำบลดอนย่านางนะคะพ.ศ. 2523นะคะได้สอบถามเหตุการณ์ประวัติศาสตร์นะคะ ของหมู่บ้านนะคะว่าเกิดน้ำท่วมใหญ่นะคะ แถบหมู่1แล้วก็หมู่อื่นๆบริเวณนั้นนะคะน้ำท่วม เป็นทะเลเลยค่ะ นะคะช่วงนั้นนะคะ ก็ได้สอบถามนะคะท่านกำนันว่า เกิดช่วงไหนท่านกำนันก็จำไม่ได้จำได้ว่าตัวเองอายุ15นะคะแล้วก็ไปลบพศให้ท่านกำนันนะคะท่านกำนันจำไม่ได้นะคะว่าเป็นพศอะไรเราก็ได้พศออกมาเป็น 2523 นะคะที่เกิดน้ำท่วมครั้งใหญ่นะคะของหมู่บ้าน บ้านตะโกหมู่ที่1นะคะ ในระหว่างนั้นก็ไม่มีเหตุการณ์ใหญ่ๆเกิดขึ้นนะคะก็จะข้ามมาที่ปี 2554 นะคะ ทาง บ้านตะโกหมู่ที่1นะคะได้รับคัดเลือกให้เป็นหมู่บ้านนะคะ ต้นแบบเศรษฐกิจพอเพียงนะคะเป็นความภาคภูมิใจของหมู่บ้านนะคะแล้วก็มาปีพ.ศ. 2556 นะคะก็มีเหตุการณ์สำคัญเกิดขึ้นนะคะก็คือ ผู้ใหญ่บ้านนะคะได้รับนะคะ คัดเลือกให้เป็นผู้ใหญ่บ้านแหนบทองคำนะคะนั่นก็คือท่านผู้ใหญ่สำรวยนะคะ พุ่มจำปีนะคะที่ เราได้ไปสัมภาษณ์มานะคะแล้วก็ ข้ามมาที่ปี 2567 นะคะก็ได้มีการเลือกตั้งผู้ใหญ่บ้าน หมู่ที่1นะคะก็ จำชื่อผู้ใหญ่ไม่ได้ นะคะ ก็เกิดเหตุการณ์ ที่เปลี่ยนแปลงนะคะในปี 2567 ส่วนปี 2568 ปีปัจจุบันนี้นะคะ ยังไม่มีเหตุการณ์ที่ จะเป็น ถือว่าเป็นครั้งใหญ่หรือเป็นประวัติศาสตร์นะคะในปีปัจจุบันค่ะ ขอบพระคุณค่ะ
ค่ะ อันนี้จะเป็นปฏิทินนะคะ วัฒนธรรมของบ้านตะโกหมู่ที่1นะคะ หลังจากที่เราได้มีการสำรวจข้อมูลนะคะ มันจะมีกิจกรรมนะคะหนึ่งกิจกรรมที่เขาจะมีการทำในทุกเดือนเลยก็คือการทำวัดสวดมนต์นะคะ ในทุกวันเสาร์ กิจกรรมที่2นะคะ จะเป็นการทำบุญขึ้นบ้านใหม่นะคะ แล้วก็พิธีไหว้เทพเจ้าไฉสิงเอี๊ยะนะคะ จะเกิดขึ้นในเดือนมกราคมค่ะ กิจกรรมที่3นะคะ จะเป็นเกี่ยวกับการทำบุญตักบาตรเวียนเทียนในวันสำคัญนะคะ ก็คือวันมาฆบูชานะคะ ซึ่งจะเกิดในเดือนกุมภาพันธ์ค่ะ และจะมีเกี่ยวกับกิจกรรมการบรรพชาสามเณรในภาคฤดูร้อนนะคะ ในช่วงของเดือนมีนาคม ส่วนใน ลำดับที่5นะคะจะเป็นการทำบุญสงกรานต์นะคะ สรงน้ำพระรดน้ำดำหัวนะคะ ในช่วงของเดือนเมษายนค่ะ และในเดือนที่6นะคะ จะมีประเพณีกวนข้าวทิพย์นะคะ และทำบุญวันวิสาขบูชานะคะ ในเดือนพฤษภาคมค่ะ แล้วก็จะเป็นในส่วนของเดือนกรกฎาคมเลยค่ะ ที่จะมีเกี่ยวกับการทำบุญอาสาฬหบูชา และก็ตักบาตรดอกไม้ค่ะ และในช่วงของเดือนสิงหาคมค่ะ จะมีพิธีเกี่ยวกับการแจกทุนการศึกษาให้กับนักเรียนนะคะ ของโรงเรียนวัดตะโกดอนย่านางนะคะ และก็จะมีกิจกรรมเทศมหาชาตินะคะ ซึ่งจะเกิดขึ้นในเดือนกันยาค่ะ และทำบุญออกพรรษาตักบาตรเทโวนะคะ จะเกิดขึ้นในเดือนตุลาคมค่ะ และก็เทศกาลทอดกฐินนะคะ เทศกาลลอยกระทงนะคะ จะเกิดขึ้นนะคะในช่วงของเดือนพฤศจิกายนนะคะ และ ต่อมาจะเป็นเกี่ยวกับการเทศมหาชาตินะคะ แล้วก็จะมีเกี่ยวกับ การเป็นงานประจำปีอย่างเงี้ยค่ะ ของหลวงพ่อรวยนะคะ แล้วก็จะเป็นสวดมนต์ข้ามปีนะคะ จะเกิดขึ้นในเดือนธันวาคมค่ะ ขอบคุณค่ะ
หันมาให้หน่อย ครับผมในส่วนของผมนั้นรับผิดชอบในเรื่องของปฏิทินเศรษฐกิจนะครับซึ่งก็เป็นการลงไปสำรวจพื้นที่แล้วก็ได้สำรวจ อาชีพที่จะมีผลต่อเรื่องของปากท้องของชาวบ้านลิสต์ไว้ประมาณ10รายการนะครับ มีทั้งเรื่องของการปลูกพืชผักมีทั้งเรื่องของการเลี้ยงสัตว์แล้วก็การประกอบอาชีพ อื่นๆนะครับโดยส่วนใหญ่นะครับประชากรที่เนี่ยนะครับอาชีพหลักก็จะเป็นของการทำนานะครับเป็นการทำนาเกือบทุกหมู่บ้านเลยนะครับซึ่ง ที่ที่เราไปสำรวจเนี่ยนะครับ ระบบน้ำค่อนข้างจะมีความสมบูรณ์มีระบบชลประทานเพราะฉะนั้น ชาวบ้านก็จะทำนาได้สองรูปแบบก็คือส่วนของการทำนาปรังกับส่วนของการทำนาปีนะครับเพราะฉะนั้นจะสังเกตว่า ในส่วนของการทำนาเนี่ยเราสามารถทำได้ตลอดทั้งปีนะครับ ช่วงที่ใช้ มีทั้งส่วนของนาปังและนาปีนะครับแล้วก็มีการปลูกพืชไร่บ้างนะครับมีการปลูกพืชไร่บ้างก็จะเป็นพวกข้าวโพดนะครับซึ่งส่วนใหญ่จะทำการปลูกในช่วงระหว่างเดือนพฤษภาคมจนถึงเดือนตุลาคมนะครับ สำหรับการเกษตรอื่นๆที่ไปเกี่ยวกับการปลูกพืชผักนะครับส่วนใหญ่จะเป็นลักษณะของเกษตรสวนผสมก็คือ เราไม่เจอประเภทที่เป็นสวนมะม่วงโดยเฉพาะหรือว่าสวนผลไม้อื่นโดยเฉพาะส่วนใหญ่จะเป็นการปลูกแบบลักษณะชาวบ้านปลูกหลายๆชนิดปนกันแล้วก็เมื่อ พืชผลชนิดไหน ออกผลผลิตก็จะถึงเวลาเก็บเกี่ยวไปขายได้ก็จะขายนะครับ ลักษณะเป็นการขายแบบบ้านต่อบ้านนะครับ เป็นการขายใน กลุ่มเล็กๆนะครับ เพราะฉะนั้น กรณีของเกษตรสวนผสมนี่ก็ ผมจึงได้ list รายการไว้ว่ามันทำได้ตลอดทั้งปี เพราะว่าอย่าง บ้านที่ผมไปสำรวจนั้นก็มีทั้งส่วนของ มะม่วงก็มีนะครับข้าวโพดก็มี กล้วยก็มีอย่างเงี้ยนะครับ ซึ่ง มันออกได้ ตลอดทั้งปีนะครับ ต่อไปเรื่องของการเลี้ยงสัตว์นะครับ มีการเลี้ยงไก่นะครับ เลี้ยงปลา นะครับ ลักษณะเป็นการเลี้ยงแบบบ่อเล็กๆ หรือว่าเป็นกลุ่มเล็กๆ มีทั้งการขายในรูปแบบของ กำหนดระยะเวลาแล้วแต่ละรุ่นนะครับ เพราะฉะนั้นก็จะทำได้ทั้งปีเช่นกันนะครับ ส่วนการค้าขายนะครับ ร้านอาหารไทย นะครับ แล้วก็ การรับจ้างทั่วไปรวมถึงพนักงานโรงงานเนี่ยมันทำได้ตลอดอยู่แล้วนะครับ ซึ่งเกษตรกรที่ทำนาในบางส่วนเนี่ยบางทีเขาก็จะมีอาชีพเสริมพวกนี้ด้วยนะครับ ตามเวลาว่างที่เขาสามารถทำได้ นะครับ ในแหล่งชุมชนมีโรงงานอุตสาหกรรมขนาดกลางอยู่1โรงงานนะครับ ก็จะเป็นแหล่ง เสริมอาชีพให้กับ ชาวบ้านหรือเกษตรกรในบริเวณนั้นด้วยเช่นกันนะครับ ขอบคุณครับ
หมู่สองต่อเลย หมู่สองใช้คอมเครื่องไหน ขึ้นไปด้วยกันได้นะครับ ไปช่วยกันเล่า
สายเสียบ อยู่ข้างล่าง เราจะพูดอะไร ครับก็กลุ่มสองนะครับผม อย่างแรกจะเป็นประวัติศาสตร์ของชุมชนนะครับ
ค่ะสำหรับประวัติศาสตร์ของชุมชนบ้านตะโกหมู่ที่2นะคะเราจะเริ่มตั้งแต่พศ 2318 ค่ะเป็นการก่อตั้งชุมชนตะโกนะคะโดย ชุมชนตะโกเนี่ย ย้ายจากที่ประวัติศาสตร์ที่เล่ามาก็คือย้ายถิ่นฐานมาจากลาวเวียงจันทน์นะคะตามทัพของสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชมานะคะ แล้วที่ได้ตั้งชื่อเป็นชุมชนตะโกเพราะว่า ในพื้นที่บริเวณนั้นที่เรามาก่อตั้งอะค่ะเราค้นพบต้นตะโกจำนวนมากเราจึงได้ตั้งชื่อชุมชนว่าชุมชนตะโกค่ะ และพศ 2345 ได้ก่อตั้งวัดตะโกขึ้นมาค่ะพศ 2513 จัดสร้างวัตถุมงคลเหรียญรุ่นแรกของหลวงพ่อรวยค่ะพศ 2551 ก่อตั้งมูลนิธิหลวงพ่อรวยปราสาทิโกและอีกเหตุการณ์หนึ่งก็คือ งานวางศิลาฤกษ์อาคารหลวงพ่อรวยนะคะปี 2551 ท่านกำนันก็ได้ลองเหมือนลองของอะค่ะใช้ปืนยิงผ่านสายสิญจน์ ในงานวางศิลาฤกษ์นะคะแต่ว่ากระสุนไม่ออกเลยแต่พอกลับไปถึงบ้านลองยิงอีกทีก็คือออกหมดทั้งโม่เลยค่ะ เมื่อปี 2558 มีการสร้างพระมหาธาตุเจดีย์ปราสาทิโกค่ะพศ 2560 หลวงพ่อรวยมรณภาพและพศ 2561 ถึงปัจจุบันแต่งตั้งพระอาจารย์แก้วเป็นเจ้าอาวาสวัดตะโกค่ะ
แผนที่นะคะของ แผนที่ทรัพยากร หมู่ที่สองนะคะก็คือว่าจากการสำรวจนะคะ เริ่มด้วย พืชก่อนแล้วกันค่ะ พืชก่อนต้นที่สำรวจจะมีต้น นางพญาเสือโคร่งนะคะ แล้วก็ต้นอะไรนะต้นโมกนะคะ มะม่วงมะม่วงนะคะเราจะสังเกตว่าที่พืชนะคะเราจะเจอ ชีวภาพด้วยก็เป็นไลเคนนะคะ เกาะอยู่ที่ตามบริเวณต้นโมกกับต้นมะม่วงนะคะคือว่าเราจะเจอที่จุดเดียวกันเลยนะคะ แล้วก็ จุดที่สองที่เราสำรวจต้นไม้นะคะจะเป็นต้นฝรั่งนะคะเดินเข้าไปในซอยนิดนึงนะคะ ค่ะแล้วเราตอน แล้วเราจะเจอเห็ดขอนบ่าวใช่ไหมคะ ใช่ค่ะตรงที่บริเวณต้น ฝรั่งด้วยค่ะ สำหรับพืชก็จะมีอยู่สองจุดที่เราสำรวจนะคะ ส่วนสัตว์นะคะ เราจะเจอที่บ้านเลขที่32/1นะคะก็จะเป็น บ้านที่เลี้ยงไข่ไก่นะคะก็อยู่เยื้องๆกับรพสตนะคะแล้วก็เราก็เดินเข้าไปใน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเลี้ยงไข่ไก่หรือเลี้ยงไข่ไก่เอง เมื่อกี้เลี้ยงไข่ไก่ เลี้ยงอะไรสรุป
ไก่ไข่ค่ะ
อันนั้นรูปไก่ใช่ไหมนั่น
ไก่ไก่ค่ะแล้วก็ไข่ค่ะ
บอกให้เป็นไข่
ไก่ไก่ค่ะ
เอาต่อ
แล้วก็เดินเข้าไปในซอยนะคะเราจะเจอ สถานที่เลี้ยง ควายสวยงามก่อนนะคะแล้วก็เดินอีกสักประมาณ20เมตรอะค่ะแล้วบ้านติดกันเลยเราจะเจอเลี้ยงควายเนื้อค่ะ นะคะส่วนสัตว์ก็เราจะเจอที่2จุดนี้นะคะ ส่วน ที่เห็นก็จะเป็นจุดสถานที่สำคัญของหมู่ที่2ก็จะมี ที่วัดตะโกเลยนะคะวัด นะคะมาจะเป็นวัดตะโกเลยนะคะแล้วก็ที่มูลนิธินะคะที่เราไปสักการะหลวงพ่อรวยกันนะคะ ค่ะ แล้วก็สถานพยาบาลก็จะเป็นรพสตและโรงเรียนนะคะซึ่งอยู่ติดกันเลยค่ะ ส่วนอนามัยก็จะอยู่ ขอโทษค่ะอบตก็จะเลยไปอีกนิดนึงนะคะค่ะ สถานที่แผนที่ก็จะคร่าวๆประมาณนี้ค่ะ
ครับต่อมาก็จะเป็นปฏิทินนะครับผมของวัฒนธรรมชุมชนบ้านตะโกหมู่ที่2นะครับผม โดยในช่วงเดือนมกราก็จะเป็นช่วงของวันขึ้นปีใหม่นะครับทางวัดตะโกก็จะมีการจัด เทศกาลวันขึ้นปีใหม่ที่ตัววัดนะครับผมต่อมาในเดือนกุมภาพันธ์จะเป็นวันมาฆบูชานะครับผม ต่อมาในช่วงของเดือน มีนาจะไม่ค่อยมีกิจกรรมนะครับผมช่วงนี้ก็จะเป็นวันปกติวันพระปกติครับ ต่อมาในวันสงกรานต์จะเป็นเดือนเมษายนครับ ในช่วงของเดือนพฤษภาคมจะมีเกี่ยวกับวัฒนธรรมกวนข้าวทิพย์นะครับผม พร้อมทั้งมีทำบุญศาลปู่บุญคงด้วยครับผม ต่อมาใน เดือนมิถุนายนนะครับก็จะมีวันสามเณรวัดตะโกครับเนื่องจากวัดตะโกเป็นโรงเรียนสงฆ์ด้วยนะครับก็จะมีวันสามเณรวัดตะโกครับ ถัดมาในเดือนกรกฎาคมก็จะมีทำบุญตักบาตรดอกไม้ครับพร้อมทั้งเป็นวันครบรอบวันมรณภาพของหลวงพ่อรวยด้วยครับ จากนั้นก็จะ ข้ามไปยันเดือนของตุลาคมเลยครับก็คือเป็นช่วงของทำบุญวันออกพรรษานั่นเองครับ และในเดือนเดียวกันของเดือนตุลาคมนะครับก็จะมีตักบาตรเทโวนั่นเองนะครับผม ถัดมาในเดือนพฤศจิกายนนะครับก็จะมีการทอดกฐินนะครับพร้อมทั้งมีวันลอยกระทงนั่นเองครับวันสำคัญอีกวันหนึ่ง และในเดือนธันวาคมเดือนสุดท้ายนะครับก็จะมีงานชาติการนะครับผม104ปีของหลวงพ่อรวยครับก็จะมีจัดขึ้นในทุกๆปีนะครับ พร้อมทั้งมีการจัดงานทำบุญส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ครับ ต่อมาก็จะเป็นปฏิทินเศรษฐกิจ ชุมชนบ้านตะโกนะครับผมโดยในช่วงเดือน มกรากุมภานะครับผม ช่วงแรกครับจะเป็นช่วงปลูกข้าวครับก็คือจะเริ่มตั้งแต่ช่วงพฤษภาคมจนถึงสิงหาคมครับโดย จังหวัดอยุธยาหรือในชุมชนบ้านตะโกครับเขาจะปลูกข้าวเนี่ย และเกี่ยวก็คือ2เดือนครับจะเกี่ยวในช่วงของเดือนมีนาคมกับกันยายนครับเนื่องจากเมื่อวานที่เรามีการลงสำรวจพื้นที่ก็จะมีการเกี่ยวข้าวกันอยู่พอดีนั่นเองครับผม ถัดมาก็จะมีกิจกรรมเกี่ยวกับ เลี้ยงควายปักนั่นเองครับซึ่งเลี้ยงควายปักก็จะมีการขายตลอดทั้งเดือนเลยครับผม รวมทั้งมีการค้าขายเนื่องจากบริเวณนั้นก็เป็นบริเวณแหล่งท่องเที่ยวด้วยก็จะมีร้านค้าต่างๆมากมายครับ รวมทั้งมีการขายปลีกแล้วก็ร้านขายของชำต่างๆด้วยครับ แล้วก็จะมีบริษัทครับบริเวณนั้นจะมีบริษัทที่ก็จะ ทำงานกันตลอดทั้งปีเหมือนกันครับรับจ้างทั่วไปก็ทำงานตลอดทั้งปีเหมือนกันครับพนักงานโรงแรมเนื่องจากเป็นแหล่งท่องเที่ยวก็จะมีตัวโรงแรมสถานที่พักท่องเที่ยวต่างๆอยู่ด้วยครับขออภัยครับพนักงานโรงงานครับ แล้วก็จะมีที่เราไปดูมาก็จะมีตัวเพาะพันธุ์สุนัขครับ ซึ่งเพาะพันธุ์สุนัขก็เป็นการค้าขายก็จะขายตลอดทั้งปีครับนอกจากสัมภาษณ์มาแล้วแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือเป็นขายข้าวต้มมัดครับ อันนี้จะเป็นของบ้านที่เขา เลี้ยงวัวเลี้ยงควายด้วยกันก็คือเขาก็ขายในช่วงเฉพาะวันพระแต่วันพระก็จะมีจัดในเกือบทุกๆเดือนอยู่แล้วก็ถือว่าจะขายในทุกเดือนเหมือนกันเลยครับผม นี่ก็จะเป็น บทสรุปคร่าวๆของกลุ่มที่2ครับ ถ้ามีข้อผิดพลาดประการใดก็ขออภัยณที่นี้ด้วยครับขอบคุณครับ
วันนี้ก็คงจบนะครับ คุณมากทั้งสองกลุ่ม สังเกตว่าจากใบงานแล้วเวลานำเสนอเราทำเป็น flow chart อย่างเงี้ย มันก็จะนำเสนอได้